ครับพี่น้องที่มีลูกหลานนะเรียนจบม หก แล้วชอบศิลปะ นะชอบศิลปะ แล้วก็ไปเรียนที่ไหน แม่อาจจะยุ่งยากกับครอบครัวปัญหาเรื่องการเงินการทอง นะ ก็มาเลยฮะที่มจรเชียงราย หลังจากที่ปิดหลักสูตรนี้ไปสามปี ตอนนี้ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะรูปใหม่ ท่านได้ฟื้นฟูขึ้นมานะครับสำหรับปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับ พี่น้องทุกคนนะลูกที่มีลูกมีหลานนะครับที่ชอบวาดรูปเรียนศิลปะ นะครับมาที่นี่เลยนะครับมาที่มจรจังหวัดเชียงราย นะครับมีอาจารย์ที่สุดยอดที่สุดจากมหาลัยศิลปากรนะจากศิลปินอาชีพนะแล้วก็มีผมด้วยมาตรวจงานหลังๆนะท้ายๆนะครับมาช่วยนะครับดังนั้นมาเลยครับที่นี่นะมจรพระสงฆ์ก็ได้ นะเป็นพระสงฆ์ก็ได้เป็นฆราวาสก็ได้นะครับมาที่นี่นะครับที่นี่ร่มรื่นนะเป็นที่ที่เรียนเอาจำนวนน้อยด้วยนะเอาจำนวนเท่าไหร่ครับ ยี่สิบคนเองนะเอาจำนวนยี่สิบคนเองนะครับมาสมัครกันนะครับถ้ามีมากก็อาจจะต้องสอบสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เชิญชวนนะครับมจรเชียงรายนะครับที่นี่มีศิลปินมากมายมีอาจารย์สอนศิลปะที่ดีนะครับมาที่นี่ไม่มีผิดหวังนะครับเทียบเท่าปริญญาตรีนะจบที่นี่ได้ประกาศนียบัตรเป็นปริญญาตรีนะครับ นะครับเชิญชวนนะครับ